เอาคุณต่ายมาหาคนช่วย Kirin เรามีทีมงานคุณภาพ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> พี่กันไม่หนาวเหรอ ตรงเสื้อไม่ใส่เลย พี่กันไปแล้ว โอ้ย เอาแล้วมึนแล้ว ไอ้ เปี้ยง <laughs> ไปอีกแล้ว กินยา เป็นไรอ่ะ ขอทีนะเออ กินยา เฮ้ยโดดอย่างเท่ชาร์จ ครับสวัสดีครับผมผมตั้มสู้ชีวิตนะครับวันนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับตั้มนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Monster Hunter World Iceborne กันนะครับวันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะล่าอะไรแต่ถ้ามีอย่างอื่นล่าก็จะไปนะเป็นของคุณต่ายมาหาคนช่วย Kirin หาคนช่วย Kirin ตัวนี้ใช่ไหม Kirin มาพี่กันมาแล้ว เรามีทีมงานคุณภาพ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> พี่กันไม่หนาวเหรอ ตรงเสื้อไม่ใส่เลย พี่กันไปแล้ว โอ้ย เอาแล้วมึนแล้ว ไอ้ เปี้ยง <laughs> ไปอีกแล้ว กินยา พี่กันเลยบอก sorry พี่กันผมมาแล้ว สับทีนึงเอาเลิกเอาชัย โอ้ยพี่กันเอาจริงเว้ย พี่กันก็ต้องเล่นปืนเล่นอย่างอื่นมันใช่ไหม เคยขี่แล้วมันก็ไม่ไป มันยืนเฉยเลย เติมเลือดพี่กันก่อน เติมเลือดพี่กันแข็งใจไว้เอาไป เก็บของก่อน โอ้ย ผมฟันโอ้โหฟันไม่เข้า เอาเลือดไปพี่โอเอาเลือดไปพี่คาเล่น ไปนู่นละ อืม อุ้ยไม่โดน พี่การเอาเลือดไป ไม่โดน พี่โอขี่อยู่นะฮะจากนั้นเรา เจาะ ทำแผลก่อน ลวงแล้วผมจะไปที่หัวมันนะอย่างอื่นฟันไม่เข้า ซับ ขออีกทีนะ ไม่ได้ละไกลไปอุ้ย กระแทกที ชาร์จ หูชาร์จแล้วโอ้ไปไปนู่นละ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองขี่ให้ดูนะ ไปละ โอ้ย กระแทกทีนึง ฟันธรรมดา ชาร์จ ปึ้ง สวยเว้ย ปับ เผื่อโดนเผื่อปุ๊บโดน โอ้ยเต็มเต็ม สับ เอานอน สับหัว เออ ขออีกทีโอ้ยไม่ได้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  ที่มันแคบโอ้โหโดนเสยเดี๋ยวกินยาให้เพื่อนก่อนนะ กินยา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 เพื่อน เออ เก็บของก่อน เก็บของก่อน อืม ฟันเลยไม่ต้องชาร์จ ทำรอบทำรอบ ฟันโดยไม่ต้องชาร์จ เอ้ย เปี้ย รอดว่ะกินยาให้เพื่อนก่อน พี่คาเรนจะเดี้ยงแล้วกินยา ปุ๊บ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  อยู่ไหนเอ่ย อ่ะพี่เป็นอะไรอ่ะ ขอทีนะเออ กินยา กินยา เอ้ย เอ้ยเอ้ยใจเย็น เอาฮอนไปฮอนไป จะไต่ทำเอาฮอนไป ปุ๊บเดี๋ยวต้องใส่เสื้อกรอบแล้วเราเป็นอะไรไม่ได้ หนีไปแล้ว โดดลงไปแล้ว เฮ้ยโดดอย่างเท่ชาร์จ ปึ้งโอ้โหสวย ทำลายโฟมไปสินะ เจ้าไม่ต้องสู้อีกแล้ว ข้าขอนะ อืม เฮ้ย โอ้ยกินยาให้เพื่อนก่อน โอ้ย ลบยกลบ อืม ลบ ไปยังเอาไปพี่คาเล่นเอายาไป เอายาไปมีเยอะ ตั้งเหลือตั้งสองขวด โอ้ย เอายาไปพี่พี่กันเอายาไป เอ้ย รับมีดก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวมันก็วิ่งมาผมครับถ้าผมรับมีดอะ มาไหม <laughs> ไม่มาเว้ย เดาผิด สวยพี่ โอ้ยง้างผิดทาง อืม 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 เฮ้ยดาบมันหนัก เออ สึกมันจะเจ็บหนักมากนะคานกระโผกกระเพกแล้ว เร็ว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 เพื่อนเราเราคนเดียว มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะอ่ะพกมาแล้ว พกมาแล้วก็วางหน่อย <laughs> โอ้ย ฟันมัน ฟัน โอ้ย ฟัน โอ้โหกระเด็นก่อน หางจะเข้าไหมเนี่ย เข้าไหม เข้าทีเดียวเลย โอเคครับผม แล้วก็สำเร็จไปหนึ่ง quest นะครับ กับทีมงานคุณภาพของเรา บอกแล้วพี่กันต้องเล่นปืนมาเล่นดงเล่นดาบอะไร เออ อ๋อ ขี่เสร็จ ไม่ใช่ว่าเราจะบังคับให้มันไปได้ อ๋อ เข้าใจละ ต้องล็อกไปที่พวกม่อนพวกอะไรใช่ไหมโอเค ผมเข้าใจแล้วครับผม ดากอน ป้องกันมังกร บวกสี่